หนึ่งคำที่เราต้องมีนะคะในการตามล่าหา passive หรือว่า ชีวิตไร้ขีดจำกัดชีวิตอิสรภาพทั้ง 6 ด้านที่เราอยากจะได้ วันนี้นะหนึ่งคำนี้นะคะต้องมีก็คือคำว่า passion passion คืออะไรคะ passion ก็คือ การที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก และเรารักในสิ่งที่เราทำ และมันมากกว่าคำว่ารัก มันคือการที่เรา หลงไหลคลั่งไคล้ ฟิน อิน กับสิ่งที่เราทำ และเรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาที่จะได้ทำ อันนี้เนี่ยเรียกว่า passion ถ้าคนเราไม่มี passion หรือไม่มี ความรักในการที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้ เราก็จะทำมันไม่ได้ดีหรือทำมันไม่ได้สุด แต่ถ้าเกิดว่าเรามี passion ก็คือการที่เรามี การ มากกว่ารักมากกว่าคำว่ารักมันคลั่ง <laughs> มันแบบบ้า มันแบบ รักในการที่จะทำสิ่งนี้แล้วเราไม่รู้สึกเหน็ดไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึก ว่ามันรู้สึกว่ามันง่ายอ่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นสิ่งที่เราทำ ด้วยความรักแล้วเรา อาจจะมีพรสวรรค์หรืออาจจะมีเป็นพรแสวงก็ได้แล้วแต่สิ่งนี้ทำให้เรา มีความสุขในการที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่งในด้านนั้นแต่เราก็มีความสุขที่เราจะไปค้นคว้าหรือไป หาคำตอบที่จะทำมันให้จนได้เพราะว่าอะไร เราอยากที่จะเป็นเราอยากที่จะสำเร็จเราอยากที่จะเป็นมัน วันนี้คำว่า passion นี้แหละที่จะทำให้เราสามารถที่จะนำพาเราไปสู่คำว่า passive